เฮ้สมพงษ์
อ้าวสวัสดีครับคุณ Creeper
พอดีฉันเห็นว่าคลิปนายเริ่มมีคนดูแล้วฉันกะว่าจะให้นายทำอีกคลิปหนึ่งอะนะ
ได้สิครับว่าแต่คลิปอะไรล่ะ
ก็แบบนี้ไง
โอเคครับแต่ว่ารอบนี้ต้องเป็นรอบสุดท้ายนะ
โอเค ฉันสัญญาว่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะเพื่อนนะ
เฮ้ยมาเราก็ต้องมาหาของ เฮ้ยแล้วทำไมเราต้องมานั่งทำคลิปแบบนี้ด้วยเนี่ย แม่ ทำไงได้แล้วนะคุณ Creeper สั่งมาแถมคุณ Creeper ก็ได้บอกว่า
นี่ฟังฉันนะ รอบนี้จะไม่ได้เหมือนไอ้สามตัวแล้วนะ รอบนี้จะเป็นแม่มดแทนนะ
อะไรของเขาอ่ะแม่มดอะไรกันเอ้ย สงสัยคงจะกุเรื่องมาให้เรากลัวๆละสิ โอเคอู้มี2ถุงเฮ้แถมอีกอย่างเขาก็ ให้ฉันเก็บเงินน้อยด้วย หรือว่าจะเป็นแม่มดจริงๆนะ โอเค อู้ได้ละอายเก็บอีกโอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อะไรนี่ มันเหมือนเครื่องบูชายัญเลยเฮ้ โอเคแก้ เรียบร้อย โอเคเข้าห้องนี้ไป เดี๋ยวสิเฮ้ย มาแล้วเหรอ แล้วเสียงอะไรนี่เหมือนใครพูดอะไรเลย เอ๊ะ มุมมองเปลี่ยนไปด้วย หรือว่าจะเป็นยายแม่มดคนนั้นจริงๆด้วยเหมือนที่คุณ Creeper บอกนะ ไม่แน่นะ ทั้งเรื่องเครื่องบูชายัญแล้วก็ เรื่องของที่คุณ Creeper เล่าให้ฟังแล้วก็เฮ้ เดี๋ยวนะมีอีกแล้วเหรอ โอเคคงต้องแก้แล้วแหละ เรียบร้อยต่อไปก็เก็บอายเก็บเงิน โอ้4ถุงเองต่อไปก็ <sighs> มีเยอะทั่วที่จังเลยนะ ยายแม่มดเหรือจริงๆหรือนี่ โอ้นี่ก็มีอีก ตรงนี้ก็มีอีก นี่กะจะวางเป็นศาลเจ้าเลยใช่ไหมเนี่ย โอเคแต่ก็แก้ไม่ยาก โอเค เหลืออีกถุงนึงแล้วแหละอู้โอเคถุงนึงละฉันคงต้องหาทางออกแล้วแหละเฮ้ย มันกำลังลงมาสินะ ไหนมันอยู่ไหนฉันได้ยินเสียงเดี๋ยว ไหนขอดูหน้าสิมันอยู่ตรงไหน
อาจารย์ตัวเอง
มันถืออะไรเนี่ย โอ้ไม้กางเขนเหรอ แต่มันไม่มีขาด้วย อะไรนี่ ต้อง งั้นใช้จังหวะนี้วิ่งแล้วกันวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหโอ้โหมันจะดักด้วย ผีตัวนี้ ไหลไม่เบาเนี่ยต้องรีบกลับแล้วแหละ